สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ กับผมเซลวุฒิเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายของทางบริษัทเพชรยนต์นั่นเอง วันนี้ผมก็มีตัว Corolla Altis นะครับมาให้ลูกค้าได้รับชม หรือมาเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ คันนี้คือตัว Altis 1.8 ตัว ESport Option หรือเรียกง่ายๆว่าตัว Altis ตัวรองท็อปของเครื่อง 1,800 นั่นเองคุณผู้ชมครับ รุ่นนี้ออกห้างป้ายแดงราคาตั้งขายอยู่ตั้ง 979,000 บาท แต่ว่าวันนี้ราคามือ 2 คุณผู้ชมครับ ราคาเนี่ยหายลงมาลดลงมาเนี่ยเกิน 50% เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมขายเพียงแค่ 439,000 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะครับ ราคานี้คุณผู้ชมครับ เอาไปผ่อนนะครับ ค่างวดเดือนละตกประมาณ 7,700 บาทบวกลบนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ สามารถผ่อนได้นานสูงสุดที่ 7 ปี 84 งวดได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะเลือกผ่อนระยะสั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามารับชมนะครับ อีกหนึ่งมิตินะครับกับตัวรถแบบนี้ใครหาไว้ใช้นะครับ รุ่นหายากแบบนี้รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยคุณผู้ชมคันนี้เดี๋ยวผมให้ขออนุญาตนะให้ดูป้ายสคบนิดนึงนะครับ ทุกคันที่ผมขายนะครับ จะมีป้ายให้ดูทุกคัน มีฉลากให้ดูนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขียนณตรงนี้จะถูกต้องทุกสิ่งอย่างทั้งหมดนั่นเองนะครับ ราคา 439,000 ปี 2017 เลขไมล์เพียง 90,000 นะครับ เลขถังเลขเครื่องตรวจสอบเช็คได้หมดนะครับผมนะ 1.8 eSport ตัว Option รายละเอียดมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขออนุญาตไล่ให้ดูกันทีละสัดส่วนกันเลยนะครับคุณผู้ชม ด้านหน้าระบบไฟเป็นโปรเจคเตอร์เลนเรียบร้อยนะครับ หน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าเลนไฟเนี่ยใสกริบเหมือนกันทั้งคู่ และคันนี้แน่นอนครับ ไฟตัดหมอกคู่ล่างก็มีมาเรียบร้อยนะครับ เป็นแบบฮาโลเจนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวโครงสร้างด้านหน้าครับ นี่แบบนี้เลยคุณผู้ชม นิ่งๆเงียบๆแน่นอนนะครับ ตัวเครื่องยนต์แล้วก็ดูฮะเรื่องของตัวหัวน็อตต่างๆเนี่ยเดิมทุกจุดนะครับ แก้มนงแก้มในซ้ายขวานะครับ ปั๊ม ABS สะอาดสะอ้านนะครับ เกลี้ยงเกลาแบบนี้นะครับน็อตโครงสร้างด้านหน้าครับ คานหม้อน้ำนะครับ ไม่มีการถอดหรือว่าขยับนะครับคานคัสซีด้านล่างคุณผู้ชมใหม่เดิมหมดนะครับ รถไม่มีโดนแน่นอนนะครับ ถ้ามีเรายินดีซื้อคืนทันที 100% นะครับ ด้วยมาตรฐานของทางบริษัทที่เปิดมายาวนานนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นบล็อกใหญ่นิดนึงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะครับ ลักษณะประมาณนี้ ฝากระโปรงเดิมสวยนะครับ น็อตรูระบายต่างๆ กลมสวยทุกอย่างทั้งหมดคำเตือนมกอยู่ครบสมบูรณ์นะครับส่วนตัวนะครับด้านข้างตัวรถนี่ผมเปิดประตูให้ดูทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูกันไปเลยนะเดี๋ยวจะลองเทสดูนะครับคุณผู้ชมนี่นะในส่วนของตัวล้อแม็ก แม็กใหญ่สวยเต็มซุ้มแน่นอนนะครับผมส่วนยางไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับอันนี้อาจจะ ยางมันเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่าอันนี้มันเพิ่งเข้ามานะครับเป็นแม็กขอบ17นะครับสเปค 215/45 ขอบ 17 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ภายในคุณผู้ชมลักษณะประมาณนี้เลยขออนุญาตไล่ตั้งแต่ด้านหลังไปนะครับ แผงประตูหลังนะครับสวยงามสีดำนะครับไม่มีริ้วรอยการบอบช้ำแต่อย่างใดนะครับคู่หน้าเช่นเดียวกัน แบบนี้เลย ลักษณะประมาณนี้นะครับทุกอย่างเดิม 100% นะครับภายในนะครับคุมโทนเป็นสีดำออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปเจาะดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวมาดู body กันก่อนนะดูฮะด้านนี้ นะครับฝาถังน้ำมันสติกเกอร์เดิมทุกอย่างเดิมนะครับภายในไม่มีการพ่นทำสีนะครับดูได้เลยนะตามทรงตามซอกพวกนี้ต่างๆนะครับของเดิม 100% แน่นอนนะครับล้อหลังนะครับก็ได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อเช่นเดียวกันนะครับไม่มีริ้วรอยในการเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับสภาพบอกได้เลยว่าเนียบและดีมากๆครับตัวพิเศษตัวรองท็อปหายากแบบนี้ผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นคุณผู้ชมฉะนั้นแล้วใครชอบเนี่ยรีบเลยนะคุณผู้ชมติดต่อเข้ามาต้องบอกว่าอัลติสที่ผมจอดอยู่เนี่ยประมาณ 60-70 คันเนี่ยนะครับตัว ESport Option เนี่ยผมมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นฉะนั้นแล้วใครหารุ่นแบบนี้นะครับต้องรีบนิดนึงนะครับก่อนที่รถจะไม่อยู่นะครับด้านหลังนะครับไม่มีถูกรอยขันไม่ถูกรอยไขรายละเอียดต่างๆเดิมสวย 100% นะครับด้านข้างเป๊ะครับ เป๊ะปังมากๆทุกอย่างเดิมหมด ครบจบทุกอย่างนะครับส่วนด้านท้ายมีถาดรองมาให้แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องไปซื้อมาใส่เพิ่มเติมและส่วนด้านในครับล้อนะครับตัวยางอะไหล่จะเป็นแม็กลายเดียวกับตัวรถนะครับยางแตกไม่มีเขินนะครับใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับลายเดียวกันเหมือนกันทั้ง4วงนะครับซีลนะครับทางมะพร้าวของเดิม 100% ประแจแม่แรงนะครับยางอะไหล่อยู่ครบตามตำแหน่งเดิมทุกอย่างทั้งหมดนะครับส่วนตัวด้านข้างนะครับดูได้เลย นะครับสีสันสวยแน่นอนนะครับสีดำเงาฉ่ำนะครับแก๊ปหลังก็มีมาเรียบร้อยตรงรุ่นนะครับภายในเบาะหนังลักษณะแบบนี้ครับ ตึงสวยเป๊ะๆแบบนี้เลยนะครับมีที่ชาร์จนะครับ USB 2.1 แอมป์ด้านหลัง 2 จุดด้วยกันมีมาให้ใช้นะครับด้านหลังขวานะครับประตูสวยงามไม่มีบอบช้ำรายละเอียดเดิมสวย นะครับแผงประตูข้างหน้าเช่นเดียวกันแบบนี้ครับ สวยงามนะครับ ลำโพง tweeter มีมาให้เรียบร้อยนะครับระบบเครื่องเสียงจะเป็นแบบระบบสเตอริโอนั่นเองนะครับสติกเกอร์แรงดันลมยางอยู่ครบสมบูรณ์น็อต ไม่ถูกถอดไม่ถูกขยับนะครับเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ครบทุกสิ่งอย่างทั้งหมดนะครับตะคงตะเข็บสวยไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดนะครับส่วนพวงมาลัยแน่นอนครับเป็นแบบ multifunction push start นะครับมีมากระจกข้างปรับพับไฟฟ้ามีมาเรียบร้อยรวมถึงเกียร์แบบ Paddle Shift แบบนี้ครับคุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวภายในให้ลูกค้าได้รับชมกัน นะครับ นี่ฮะกุญแจก็เป็นแบบ Smart Keyless แบบนี้นะครับสวยงามและดูเลขไมล์นะคุณผู้ชมคันนี้ใช้งานไปเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ 91,948 กิโลเมตรนั่นเองนะครับผมเกียร์มือ Paddle Shift มีมาเรียบร้อยนะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ CVT นะครับ7 speed นะครับ นี่นะสามารถ kick down ดึงมาฝั่ง M ได้แล้วก็ change เกียร์เล่นได้ปกติ นะครับดันมาเกียร์ R นะครับกล้องถอยใช้งานได้ปกติครบถ้วนสมบูรณ์ แบบนี้เลยครับชัดแจ๋ว นะครับระบบแอร์นะครับเป็นแอร์แบบดิจิตอลออโต้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับส่วนจอรองรับวิทยุบลูทูธใช้งานได้ครบปกติทุกอย่างทั้งหมดทุกฟังก์ชันครบเลยนะครับและคันนี้มีการติดตั้งนะในส่วนของตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังมาเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้ว นะครับอยู่ในตัวกระจกมองข้างเลยนะครับไปใช้งานต่อได้เลยอันนี้ของใหม่นะฟิล์มยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เอาไปใช้ต่อได้เลยคุ้มๆนะครับคุณผู้ชมนะครับประมาณนี้กับในส่วนภายในนะครับหลังคาสีขาวสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีริ้วรอยการเจิมนะครับใครที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับเป็นพี่น้องมุสลิมก็สามารถซื้อไปใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลด้วยนะครับลำดับที่สำเนาเล่มขออนุญาตให้ดูแบบไกลๆแล้วกันนะครับอยากดูรูปแบบชัดเจนทักเบอร์โทรทัก ID Line ด้านล่างมาได้เลยเพราะว่าลงคลิปใน YouTube เนี่ย ถ้ามีข้อมูลของลูกค้าอยู่แบบนี้ครับโดนเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์และผมโดนลบคลิปโดนปิดช่องฉะนั้นแล้วขออนุญาตนะ save ตัวผมเองนิดนึงนะขอให้ดูไกลๆนิดนึงแล้วกันนะครับนายสมเด็จจุดๆนะครับผมใช้ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ Toyota Leasing นะครับผมประมาณนี้นะครับหน้า16โอ้โหต่อพรบครบถ้วนไม่มีการขาดต่อไม่มีการละเว้นนะครับหน้า18นะครับรายละเอียดลงเล่มชัดเจนนะครับมาจากบริษัทไหนบริษัทไหนนะครับใช้งานครบมีลงเล่มทุกอย่างให้ดูครบถ้วนชัดเจน นะครับรวมถึงกระทั่งหน้า20นั่นเองคุณผู้ชมนะครับต่อมานะผมขออนุญาตพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ว่าเครื่องยนต์เดินนิ่งเดินเรียบเดิน smooth ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่เลย เครื่องยนต์นะครับไม่มีควันไม่มีไอแน่นอนนะครับดึงก้านน้ำมันเครื่องให้ดูแบบนี้เลย นะครับไม่มีแม้แต่ไอนะครับเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่ดูนะไดยังหมุนอยู่นะครับ สะอาดสะอ้านและเครื่องยนต์เนี่ยเดินนิ่งเดินเรียบเดินเงียบมากๆนะครับขณะนี้ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับผมถ่ายจากมือถือสดๆเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยฟังเสียงได้เลยคุณผู้ชม นะครับ ไม่มีเสียงผิดปกติใดๆและดูเครื่องยนต์นั้นนิ่งมากๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะให้ดูความนิ่งนะครับผมมีเงินอยู่บาทหนึ่งได้ทั้งเนื้อทั้งตัวดูฮะ นิ่งไหมคุณผู้ชม นะครับเครื่อง 1,800 แล้วดูสภาพเยี่ยมๆเลขไมล์ 90,000 แบบนี้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใครชอบนะครับใครหารถอัลติสมือ2แบบนี้ไว้ใช้รีบติดต่อสอบถามหาผมเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยย้ำอีกครั้งครับคันนี้เป็น 1.8 ตัว eSport Option มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับขอตัวลากันไปก่อนครับวันนี้คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนกดติดตามกด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับสนใจอยากจัดอยากจับอยากจองติดต่อเข้ามาไม่สะดวกมามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ